สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับกับผมธีระนะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับในวันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งบริการจากบริษัท Smart Life ก็คือบริการ Smart TAM นะครับซึ่งบริการนี้คือบริการลงเวลาพนักงานออนไลน์ ซึ่งสามารถให้พนักงานเนี่ยสามารถลงเวลาได้จากเครื่องโทรศัพท์มือถือนะฮะซึ่งกรณีนี้เหมาะกับพนักงานที่ทำงานจากที่บ้านนะฮะหรือว่าไปทำงานที่ไซต์งานของลูกค้า หรือว่ามีการเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยพนักงานคนนี้สามารถลงเวลาได้จากเครื่องสแกนลายนิ้วมือก็ได้นะครับที่สำนักงานไม่ว่าจะเครื่องสแกนบัตร สแกนฝ่ามือนะฮะหรือว่าสแกนใบหน้านะครับก็สามารถลงเวลาได้โดยข้อมูลจากเครื่องโทรศัพท์การลงเวลาจากโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าเครื่องสแกนเนี่ยก็จะไปรวมกันที่ส่วนกลางที่ฝ่ายบุคคลนะครับโดยฝ่ายบุคคลเนี่ยสามารถบริหารจัดการข้อมูลของพนักงานได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำหรือว่าเราจะทดสอบให้ดูนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่เราจะมาดูการ demo นะครับลงเวลาแบบที่ หนึ่ง ก่อนผ่าน mobile application นะครับอย่างตัวอย่างที่ หนึ่ง นี้ก็คือผมจะใช้โทรศัพท์มือถือ Android นะครับซึ่งต้องไปโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนครับจาก Google Play นะชื่อ Cosec Apta นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนกันทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับก็เวลาใช้งานก็กดเปิดแอปได้เลยนะครับก็จะขึ้นเป็นโปรไฟล์เราขึ้นมาอย่างตัวอย่างนี้ก็จะชื่อรหัสพนักงานคือ เอส บี หนึ่งศูนย์ ชื่อตะวันอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเราจะลงเวลาพนักงานเราก็ไปที่กดปุ่ม Mark Punch ได้เลยนะครับกด Mark Punch ก็มันจะมีปุ่มการลงเวลาหลายอย่าง อันนี้ขึ้นอยู่ว่าเราจะมีรูปแบบการลงเวลาแบบไหนบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการลงเวลาปกติเราก็แค่กด regular punch นี่ได้เลยนะครับ กด regular punch ปุ๊บมันก็จะ track location ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ฮะแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็ส่งไปที่ Mark Punch อันนี้คือเรียบร้อยแล้วทีนี้ตอนที่เราลงเวลาคือ สิบหกนาฬิกาสามนาทีนะครับเราสามารถไปดูข้อมูลที่ข้อมูล attendance เราเองได้ที่ my attendance นี่อย่างนี้นะครับเราก็เลื่อนไปที่ตำแหน่ง event อย่างนี้นะครับ ก็ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเห็นว่าเราลงเวลาผ่าน source ก็คือ mobile application พิกัด location ที่เราลงเวลานะครับตัวนี้เราสามารถกดไปดูรหัสตำแหน่ง location เราได้ด้วยนะฮะจาก mobile application เดี๋ยวจะไปแนะนำเรื่องของการลงเวลาผ่านเครื่องสแกนลายนิ้วมือให้ด้วยนะครับซึ่งเครื่องสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็ตัวที่เราเตรียมให้เป็นสแกนลายนิ้วมือซึ่งสามารถใช้กับสแกนบัตรนะฮะสแกนฝ่ามือก็ได้นะครับยกตัวอย่างนะผมก็ใช้ลายนิ้วมือที่บันทึกไว้นะฮะสแกน นะครับสแกนเสร็จสำเร็จก็จะขึ้นชื่อรูปเราขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับเราสามารถไปเช็คข้อมูลเวลาได้เลยที่แอปพลิเคชันของเรานะครับกด refresh ครั้งหนึ่งก็จะเห็นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาทีนะครับ source ก็คือ device ก็คือเครื่องสแกนนะครับแล้วก็ location Super Bowl Vanilla Moon นะครับ status ลงเวลาเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นว่าเราสามารถลงเวลาได้ทั้งจาก mobile application และเครื่องสแกนครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการทดสอบการใช้งานให้ดูนะครับทั้งการลงเวลาจากเครื่องโทรศัพท์มือถือนะฮะหรือเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะฮะจะเห็นว่าข้อมูลทั้งสองอย่างเนี่ยก็จะไปรวมกันที่จุดจุดเดียวทำให้ฝ่ายบุคคลสามารถบริหารจัดการได้ง่าย นอกจากนี้บริการ Smart TAM ไม่ได้แค่ลงเวลาอย่างเดียวนะครับเรายังสามารถแก้ไขเวลาขออนุมัติแก้ไขเวลาขออนุมัติลาพักร้อนลากิจลาป่วยได้ด้วยนะครับซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานกับสถานการณ์ในปัจจุบันได้เลยเพราะอาจจะมีพนักงานบางส่วนที่ work from home นะครับบางส่วนทำงานที่สำนักงานนะฮะแต่ว่าเราจัดการข้อมูลยังไงเพื่อให้ฝ่ายบุคคลเนี่ยเอาข้อมูล ไปคำนวณเงินเดือนหรือเข้าระบบ payroll นะฮะต่อไป ซึ่งแน่นอนเราตัวระบบ Smart Time เนี่ยเราสามารถปรับให้เข้ากับตัวระบบ payroll ได้ทุกประเภทนะครับ อันนี้ยังไงติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ได้รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรากด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับของสำหรับ Channel ของเรานะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ